ลูกค้าบอกว่ากระเดื่องวาล์ว gx สามสิบห้า หักทำอย่างไร ถอดอย่างไร มาดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ถอดน็อต ตรงกลางนี้ออกมาก่อนนะครับ ถอดแล้วก็ดึงออกเลยนะครับ แล้วก็ถอดน็อตสองตัวนี้นะครับ พอถอดน็อตเสร็จแล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับ เห็นไหมครับกระเดื่อง ฝ่ายไอเสียหักนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการถอดนะครับ เอาสลักตอก ตรงนี้นะครับ เอาตาปูแบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่ใหญ่เกินไปนะครับ ดันเข้าไปใน ช่องนี้นะครับ เห็นไหมครับ สลักก็ออกมาเลยนะครับ แล้วใช้คีมดึงออกมาเลยนะครับเห็นไหมครับ แล้วเอาตะปูออกนะครับ แล้วปลดสายพานออกนะครับ เอาลูกเบี้ยวออกด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ พอเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ใช้ตะปูคอนกรีตแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ตี กระเดื่องตรงนี้ออกมานะครับ แบบนี้นะครับ ใช้ค้อนตอกเบาๆนะครับ ต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะหลุดออกนะครับ เริ่มออกเยอะแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ออกเรื่อยๆนะครับ จะออกแล้วนะครับ ออกแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวมาใส่ใหม่เลยนะครับ มาแล้วครับ อะไหล่นะครับ ดูนะครับ แบบนี้นะครับ ใส่ ให้มันเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ วิธีการใส่นะครับ ก็ ให้หมุนตรงนี้ลงมานะครับ แบบนี้นะครับ ให้มาชนตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะ เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็ต้องแบบนี้นะครับ ให้ตรงนี้มาถูกตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้แล้วก็ใช้ครีมก็ได้นะครับ คีบนะครับ ให้มันเข้ากันนะครับ ถ้าทำคนเดียวทำแบบนี้ก็ได้นะครับ ให้ใช้ไม้นะครับ ดันตรงนี้นะครับ ดันให้ติดฝานะครับ แล้วก็ ตอกได้เลยนะครับ ใช้แบบนี้นะครับ ตอกนะครับ เมื่อเราตั้งตรงล็อกแล้วนะครับ ตอกแบบนี้เลยนะครับ น่าจะได้แล้วนะครับ ดูนะครับ พอใส่เสร็จแล้วแบบนี้นะครับวิธีการตั้งมาร์กก็ง่ายๆนะครับ หมุนจานไฟนะครับ ให้ตีนคอยไฟตรง แม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กจานไฟนะครับ แล้วให้ถอดหัวเทียนออกนะครับ เช็คดูว่าลูกสูบขึ้นสูงสุดหรือเปล่านะครับเอาเหล็กแบบนี้นะครับ หกเหลี่ยมนะครับ ดันลงมาเลยก็หมายความว่าลูกสูบขึ้นสูงสุดแล้วก็ตั้ง ลูกเบี้ยวเลยนะครับ โดยให้อ่า ดอกสอนนะครับตรงนี้นะครับอยู่ด้านบนนะครับเวลาตั้งนะครับ แบบนี้นะครับ ตรงๆเลย แล้วก็ใส่สลักเข้าไปเลยนะครับ ดันเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ ออกเล็กน้อยนะครับให้เสมอนะครับ ได้แล้วก็ใส่สายพาน ขึ้นไปตรงๆเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วตั้งมาก็ง่ายๆนะครับ หาแผ่นเหล็กบางๆแบบนี้นะครับ รองแล้วก็ ใช้ประแจเบอร์ แปดนะครับ ให้หมุนน็อตตรงนี้ออกมาก่อนนะครับให้พอหลวมนิดๆนะครับ แล้วก็หมุน นะประเจใช้ประแจหกเหลี่ยมหมุนน็อตตัวกลางนะครับ หมุนลงไปให้พอ ถึงพอดีนะครับ กับแผ่นเหล็กนะครับ นี้นะครับแล้วก็หมุน ให้กระชับเลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้ได้แล้วครับ วายไอเสียก็เหมือนกันนะครับ รองแบบนี้นะครับแล้วก็หมุนนะครับ ให้กระชับเลยนะครับ น่าจะได้แล้วนะครับ เท่านี้ก็ตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ใส่หัวเทียนเข้าไปเลยนะครับ ใส่ ฝาครอบวาล์วก่อนนะครับ นี่นะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะทำเป็นแล้วนะครับไม่ยากแล้วนะครับใส่ประกอบ ไม่เสร็จก็เรียบร้อยเลยนะครับ ใส่ฝา ครอบ ให้ลงล็อก แล้วก็ยึดน็อต ให้กระชับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากเราเปลี่ยนกระเดื่องวาล์วเรียบร้อยแล้วนะครับลองมาสตาร์ทดูว่าติดง่ายหรือเปล่านะครับ เปิดสวิตช์ ติดง่ายเลยครับ เยี่ยมเลยครับ ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อนๆจะได้เอาไปปฏิบัติตามได้เลยนะครับถ้ากระเดื่องวาล์วหักนะครับสามารถเปลี่ยนทำแบบนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมคลิปจนจบนะครับ